อุ๊ยเธอ ล่าสุดพี่สาวของดิฉัน พิงกี้ สาวิกา ไชยเดช ถูกปล่อยตัวพ้นเรือนจำแล้ว ขนาดอยู่ในเรือนจำยังผิวดีกว่าดิฉันอีก เอ้ย วันเนี้ยเต๋าตอบจะมาขยี้ประเด็นนี้ให้ชาวทีวีพูลได้ฟังกันค่ะ
และวันนี้นะคุณผู้ชมนะฮะธุรกิจพูสตาร์ของเรามีผลิตภัณฑ์ออกใหม่ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะนั่นก็คือ พี ไอ เอฟ แล้วก็ เอ จี Amino Powder นะฮะใครอยากจะรู้ว่าดีขนาดไหนใครอยากจะรู้ว่ากินแล้วเนี่ยนะฮะมันให้ผลอะไรกับร่างกายได้มากน้อยขนาดไหนสินค้าเราเป็นสินค้ามีคุณภาพทุกตัวใครสนใจติดต่อผ่านนักธุรกิจพูสตาร์ของเราได้ทั่วประเทศไทยเลยครับ
แม่ไม่ถามไม่ได้ค่ะเมื่อวานพิงกี้โดนปล่อยตัวออกมาเรียบร้อยแล้ว
ประกันตัว
ปล่อยตัวกับประกันตัวประกันเดียวกันค่ะ
เออ
ยังไงครับพี่เต๋า
ก็ต้องประกันได้เลยเพราะว่าหลักทรัพย์การเขาขอประกันมาหลายครั้งแล้ว
อ่า
คราวก่อนเมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วก็ขอประกันไปสามล้าน
ค่ะ
แต่ศาลไม่อนุญาตแต่งวดนี้มันก็ห้าล้านมันก็ครึ่งของสิบล้านอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยศาลท่านก็เมตตาท่านก็เลยให้ประกันตัวออกมา
อ่า อืม แต่การประกันตัวออกมาเหมือนคนเขาก็มองว่าอภิสิทธิ์หรือเปล่าเพราะว่าไม่ต้องใส่กำไล อี เอ็ม ไม่ต้องไปรายงานตัวอะไรเยอะขึ้น
อืมทุกเดือน ทุกเดือน
ค่ะ
ใครบอกใครบอกไม่ได้ไปรายงานตัว
คือคือเหมือนแบบคอมเมนต์บนโลกออนไลน์เขาก็มองว่าคนอื่นโดนหนักกว่านี้แล้วก็ผู้เสียหายเขาเยอะอะไรอย่างเงี้ยพี่เต๋า
เขารายงานตัวทุกเดือนแล้วก็ไม่มีสิทธิ์ออกนอกประเทศได้แล้วก็ถ้าจะย้ายที่อยู่ในเมืองไทยก็ต้องไปขออนุญาต
อืม
เขาก็คุมแล้วก็วงเงินประกันตัวมันสูงมันเกือบครึ่งมันเกือบสิบล้าน
ค่ะ
มันห้าล้านมันเยอะมากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งการที่ว่าจะติดกำไร อี เอ็ม เนี่ยบางทีเนี่ยศาลเขาก็มองพิจารณาแล้วว่าพิงกี้เนี่ยเป็นคนดังเป็นระดับนางเอก
อืม ค่ะ
เขาคงท่านก็คงมองว่าคงจะไม่หนีอย่างแน่นอนแล้วว่าเงินประกันมันสูงด้วยอืม
อ่ะแล้วอย่างเงี้ยค่ะอ่าตัวพิงกี้ออกมาแล้วแผนต่อไปคุณแม่จะได้ออกมาไหมพี่พี่เต๋าว่า
เหนื่อย
เหนื่อยเลยเหรอครับพี่เต๋า
เพราะแม่เป็นจำเลยที่เท่าไหร่นะที่สามพี่ชายเป็นจำเลยที่สอง
ที่สาม ค่ะ ที่สอง
อภิรักษ์เป็นจำเลยที่หนึ่ง
ที่หนึ่ง พิงกี้เป็นที่เจ็ด
ที่เจ็ดเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามกันแบบตรงๆของคนในวงการบันเทิงเนี่ย
ยังไงคะพี่เต๋า
พิงกี้เนี่ยแทบจะไม่รู้เรื่อง Forex ทรี ดี เลยนะ คนที่รู้เรื่องทั้งหมดก็คือแม่กับพี่ชาย
อ้าว
ถ้าเราคุยกันในคนในวงการบันเทิงเนี่ย คือแม่กับพี่ชายแต่ว่าอาศัยชื่อพิงกี้แล้วก็ธุรกรรมทางการเงินของพิงกี้ทุกอย่างเพราะว่าแม่เนี่ยก็เหมือนผู้จัดการส่วนตัวไปแล้ว
อืม ค่ะ อ่า
ดูแลมาตั้งแต่เกิด
แปลว่าเงินการเข้าออกก็คือออกเข้าออกผ่านบัญชีพิงกี้ไง
พิงกี้
ก็เลยกลายเป็นพิงกี้ซวยไปด้วย
แต่อาจจะเขาออกผ่านบัญชีแม่ด้วย
มีด้วย
มีด้วยแต่ว่าพี่ว่าแม่คงกับพี่ชายก็คงจะยากแต่พิงกี้เนี่ยหลายคนเขาก็มองว่าน้องเนี่ยน่าสงสารเพราะว่าน้องเนี่ยไม่ได้ผิด
อืม อ่า
เพราะว่าน้องอ่ะหลายคนเขาก็บอกว่าไม่รู้เรื่อง
ค่ะพี่เต๋า
ทุกวันนี้ก่อนที่จะไปโดนคดี Forex เขายังไลฟ์สดขายของอยู่เลย
อืม
แล้วก็แบรนด์เนี่ยแทบจะไม่เราไม่เคยเห็นพิงกี้เนี่ยใช้กระเป๋าแบรนด์เนม
ค่ะ
หรือใช้เครื่องสำอางแบรนด์เนมราคาแบบมหาแพงเลยคือแต่งตัวเป็นคนธรรมดาบ้านก็ยังเป็นตึกแถวปกติธรรมดา
อืม
คือเขาหาเงินมาเนี่ยเพื่อที่จะ support ครอบครัวเขาแต่คนที่ไปเล่น
ค่ะ
Forex ก็คือตัวพี่ชายกับตัวแม่มากกว่า
พี่ชาย แล้วพี่เต๋าคิดว่าจะมีแนวโน้มไหมที่แบบว่าแม่จะได้ออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเหมือนถ้ายื่นหลักประกันเพิ่มจากมากกว่าพิงกี้อะไรอย่างเงี้ยพี่เต๋าคิดว่า
มากกว่าเท่าไหร่ต้องดูก่อน
ต้องรอดูอีกทีหนึ่ง
อ่ะสมมุติว่าพิงกี้เนี่ยขนาดดังอย่างพิงกี้ยังห้าล้าน
ห้าล้าน อ่า
แล้วแม่ไม่ได้ดังเท่าพิงกี้แม่ก็ต้องยื่นประมาณสักสิบล้านแล้วใครจะเอาเงินสิบล้านมาให้ยื่นแหละแล้วถ้าเกิดยื่นยื่นอยู่ยายอ้อยหนีขึ้นมาทำไงอ่ะ
อ่า อ่า
เออ
ก็ก็ก็น่าคิดในมุมนี้
ถูกต้อง
อ่า
เพราะว่าคดีเนี่ยล่าสุดกระทิงเข้าไปแล้วเห็นไหมล่ะ
ล่าสุดเมื่อวานกระทิงเข้าไปด้วย
กระทิงก็บอกเขาไปเป็นพยานแต่ฉันก็งงกับเวลาฉันฟังกับทนายอีกคนนึงเขา
อืม ยังไงเนี่ยเล่าสิ
เออฉันก็งงว่าเป็นพยานอ่ะน้องอาจจะเข้าใจว่าน้องเป็นพยาน อันนั้นไม่ว่าน้องเราก็เราก็เข้าใจเราก็เห็นใจน้องแต่ว่าที่ไปครั้งนี้เพราะว่ามันมีคนไปแจ้งว่า
ค่ะ ว่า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 ตัวกระทิงหลอกเออ
โดนกระทิงหลอกเออแล้วจะไปเป็นพยานได้ยังไงฉันก็เลยงง
เออแล้วอย่างอ่าตัวดีเจแมนหรือว่าใบเตยอย่างเงี้ยค่ะ
เนี่ยมันหายเงียบไปเลย
เอามันเขาดูเงียบไป
มันหายเงียบไปเลยแต่เขาบอกใบเตยอาจจะรอดนะ
อันนี้คือวงในเมามาเลย
วงในเขาเมาส์กันมาว่าใบเตยอาจจะรอดเพราะว่า
แล้วตัวพี่แมนล่ะคะพี่เต๋า
อันนี้ไม่ทราบ
<laughs> หน้าแม่ดูมีพิรุธ
อันนี้ไม่ทราบ
ละครนะคะ
ไม่ทราบ
แม่ดูถามนิดนึงแล้วอย่างเงี้ยตัวพิงกี้ออกมาแล้วค่ะจะมีการแบบต้องเตรียมตัวเข้าสู่วงการอีกรอบไหมบอกว่า
นึกว่า นึกว่าจะเตรียมตัวเข้าลาดยาววิลเลจอีกรอบหนึ่งไหม
<laughs> ไม่เข้าแล้ว
อ๋อ
แบบพวกผู้จัดจะให้โอกาสอีกไหม
รอก่อนรอก่อนเขาให้โอกาสอยู่แล้วเพราะว่าเขาสงสารน้องแต่ต้องรอแป๊บหนึ่งก่อนเพราะว่าตอนนี้เนี่ยน้องก็เข้าไปอยู่ในนั้นเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าน้องไปเจออะไรมาบ้าง
อ่า อืม
ในคุกนะคะไม่ใช่พูลวิลล่าเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้อยู่สบายเพราะฉะนั้นเนี่ยให้น้องเขาได้พักพักสภาพจิตใจก่อนให้ได้คิดให้อะไรหลายๆอย่างก่อนน้องเป็นคนน่าสงสารเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องให้โอกาสน้องเขาได้พักผ่อนยาวๆสักแป๊บหนึ่งก่อน
เออ ค่ะ อืม แต่เหมือน แต่เหมือนตอนนี้ละครเขากำลังมาค่ะเรื่องลายกินนารีหรือว่าเรื่องที่เพิ่งจบไปอะไรเงี้ยก็มีต่อเนื่องกระแสที่ถ่ายไว้แล้วไงพี่เต๋า
ก็อาจจะไปถ่ายซ่อมอาจจะมีก็อาจจะมีบ้างแต่ก็อยู่ที่ว่าผู้จัดเขาจะให้อภัยไหมหรือว่าถ้าเกิดสมมุติว่าช่วงนี้อยู่ในช่วงของประกันตัวสังคมจะให้อภัยน้องได้ไหมเพราะบางทีสังคมอาจจะมองว่าอ้าวก็ยังเป็นคดีผู้ต้องหาอยู่เอามึงเอามาถ่ายละครได้ยังไงอะไรยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาสังคมอาจจะไม่ให้อภัยเขาได้แล้วสังคม
อ่าอาจจะมีบ้าง อืม
Forex ทรี ดี มันไม่ใช่คนสองคนมันมีผู้เสียหายเป็นพันๆคนมูลค่าความเสียหายเป็นหมื่นล้านเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องมาดูว่าสังคมจะให้อภัยน้องหรือเปล่าถ้าสังคมให้อภัยก็กลับมาได้แต่ถ้าเกิดสังคมยังไม่ให้อภัยยังตะกิดตะขวงใจอันนี้ก็ว่ากันอีกทีหนึ่ง
แล้วพี่เต๋าคิดว่าโอกาสอะค่ะมันจะเห็นได้ชัดไหมว่าตอนนี้กระแสมันกำลังมารายการนู้นก็อยากจะเอาไปรายการนี้ก็อยากจะเอาไปพรีเซนเตอร์ก็จ้องอะไรอย่างเงี้ยพี่เต๋าคิดว่าโอกาสนั้นจะกลับมาไหม
พรีเซนเตอร์คงไม่มีใครจ้องค่ะเพราะว่าภาพลักษณ์ยังไม่ได้
อ๋อ
แต่ถ้ารายการไปออกทอล์กโชว์เนี่ยมันก็ไม่ได้อีกเพราะว่ามันเป็นเรื่องของกฎหมายจะพูดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ต้องมีทนายนั่งประกบ
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะเดี๋ยวพูดหลุดอะไรออกไปเสร็จปั๊บเนี่ยมันก็จะเป็นคำพูดที่จะเอาจะเอาไปใช้ในศาลได้
อืม
เพราะเราก็ยังเราก็ต้องรู้ว่าบางรายการเนี่ย creative producer เนี่ยมันก็เป็นเด็กจบจบใหม่ๆเขาก็ต้องการความสดความใหม่ความแรง ความถามคำถามแล้วมันแรงจริงๆบางคำถามเนี่ยมันพูดไม่ได้เพราะว่าบางคำถามเนี่ยเขาเรียกว่าข้อมูลเนี่ยหรือว่าเขาเรียกว่าข้อมูลหรืออะไรหลายๆอย่างเนี่ยอยู่ในขั้นตอนของศาลอยู่ไม่สามารถที่จะพูดได้
อืม ค่ะในฐานะที่พี่เต๋าก็สนิทกับค่อนข้างสนิทกับพิงกี้อะอยากจะเป็นกำลังใจหรืออยากจะบอกอะไรถึงน้อง
ไม่ได้สนิทกับน้องมากแต่สนิทกับเต้
ค่ะ อ๋อพี่เต้ช่างแต่งหน้า
หลายคนก็บอกว่าเต้เต้ไปจิ้มหน้ากระติกทำไมกระติกยังไม่ติดคุกเลยทำไมติ๊กพิงกี้ติดคุกแล้วเขาก็ฝากถามเต้มาเยอะมากเลยแต่ก็ไม่เป็นไรเป็นกำลังใจให้เต้ให้ได้ข่าวว่าพี่เอสุภชัยก็ดูแล
เออเออเออ ค่ะ
support เต้อยู่นะ
เออ
ก็เป็นกำลังใจให้เต้ด้วยเพราะว่าได้ข่าวว่าร้องไห้ทุกวันนะฮะตอนนี้ก็คงจะดีใจแล้วแล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่ามีช่องทางอะไรให้เราช่วยก็บอกนะครับเพราะว่าน้องเป็นคนดีเต้ก็เป็นคนดีเราก็อยากจะช่วยเหลือ
ค่ะ
เพราะเราก็เชื่อว่าเราโดยส่วนตัวทีวีพูลทั้งหมดเราก็เชื่อว่าน้องเนี่ยไม่รู้เรื่องแต่คนที่รู้เรื่องก็อาจจะเป็นแม่กับพี่ชายมากกว่า
ติดตามรายการเต๋าตอบได้ทุกวันศุกร์เวลา สิบเก้านาฬิกาทางโซเชียลของทีวีพูลทุกช่องทางเลย